สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะ ผมแซมวิ่งครับวันนี้ โอ้อันนี้พ่วงทัลเลอร์ครับ พ่วงแบตก่อน ยกดำ พอไหม โอ้ วนเต็มคัสซีเลยนะ เต็มคัสซีเลย <laughs> นี่จะพ่วงแบตครับผม โรงงานอยู่ไหนครับ
สามเท่าแปด
เดี๋ยวนะ
เก็บของเก็บยังเลยสุดยอดเลย
ไอ้โรงงานใส่เนี่ย
ผมจะไปสาย16ครับ
สาย16
ครับ
เล่นไหนอยู่บ่ครับ
มันได้อยู่พอที่ถนน
แม่นวะ
จอดรถหมดอย่างแม่นเสื่อม
อ๋อเลยออกงานเลย
อะไรไม่ผมเสื่อมมัน
<laughs>
รถมาใหม่บ่ครับนี่ ฮะ รถเขาเปลี่ยนไฟไหม ครับเขาออกหลังมาไว้ตรงกลาง
นี่เรามาพ่วงแบตก่อน สายซิ่งสายซิ่ง
งานทรัพสกุลนา พี่กับน้องนี่แล้วครับ 2
เอา ไอ้ฮิง ติดบ่ ไอ้ฮิงไอ้ฮิง ไอ้ฮิง ไอ้ฮิง เอาจะพ่วงทัลเลอร์กันครับทุกคน เคบ่แรง <laughs> ยังไม่ติดนะ โอ้ปั๊มล่มไหม สุดยอดเลย
แมนบ่
นี่ก็ แมคโครนะ เจมิมตัวนี้มันเป็นตัวลอยหรือตัวลอยยี่ เอ็ดเคลอย
ตัวร้อยแต่เมื่อกี้ใหญ่มากเลย
ตัวลอยบ่ ตัวซ้ำกันกับเฮาบ่
แต่เมื่อกี้ใหญ่กว่า
อ๋ ออันนี้ปุ้งกี่104โอ้ปุ้งกี่ใหญ่มากเลยนะ โอ้ขันไส้ซ้ำนี่เนาะมันตักไหวปะเนี่ย ใส่ขันไส้ปุ้งกี่ซ้ำนี่ตักไหวบ่ แม่นบ่ ใส่ปุ้งกี่ซ้ำนี่ของเฮาตักบ่ไหว
แล้วเลย
อู้ฟันไหม ยกบ่ไหวเลยเนาะ แสดงว่ารถเขาแห้งอีหลี
นี่ครับนานๆเราจะได้มาทำคลิปทีมงานนี้นะครับเพราะว่าทีมงานนี้จะไม่ค่อยเปิดให้ทำคลิปนะ
<laughs> ใช่เหรอ
จะไม่ค่อยมีคนไปถ่ายเท่าไหร่นะเพราะว่า
นี่ฮะ ทรัพย์สกุลนาครับ
ทางซ้าย
เขาจะออกงานแล้วนะเพราะ
ไปนะ
รถเขาเยอะมากเลยนะ เนี่ย เพราะวันนี้ฝนตก เขาจะออกงาน แต่เขาบอกว่ามันวิ่งได้ครับมันติดถนนทางมันติดถนนนะ อะไร <laughs> ไอ้ฮิงหนู นี่เขาจะย้ายแล้วครับจะออกงานแล้ว จัดบังฝุ่นหน้าเต็มหน้าเลย น่าจะเป็นทำใส่บังฝุ่นใหม่นั่นนี่ ครับ ใส่เต็มหน้าหลังเลยครับ คันนี้ เอาพ่วงเทรลเลอร์อยู่ครับยังไม่เสร็จเลย ยังไม่เสร็จเลยนะ เออคิดแล้ว จัดไม่โดนพูด <laughs> สุดยอดนี่เลยว่ะเทรลเลอร์นั่นนี่ดูว่า โอ้
คนลั่นเลยพี่น้องเทรลเลอร์
สุดยอดเลยตะตุงอยากได้ไหม
ตุ้งเอาหัวยาวไปทำแบบนี้เลยตุ้ง
เออ เดี๋ยวนี้เห็นว่าแบบนี้เทรลเลอร์บางเทรลเลอร์เขา แปรดเลยเนี่ย ฮะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งเสียงเบิ้งเสียงฟังเสียงไง แบบเนี้ย เทรลเลอร์เขาสุดอีหลีว่ะ
โอ้เทรลเลอร์เขาสุดยอดเลยนะเล่น
แปรดแปรดเลยว่ะ
ไม่อยากได้บ้างบอก
อยากได้เลยทำไง
บอกตาตุ้งครับ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว
นี่ฮะ
บอกตาตุ้งให้มองเข้าแบบนี้เลย
อาจจะออกแล้ว โอ้ ยอดสุดยอด ลั่นลั่นแน่ลั่นลั่นแน่วะ โอ้ เออ
แก้วหู
สุดยอด ไอ้หิ้งถอยถอยถอย โอ้
แก้วหูมากเลยพี่น้อง
แสบแก้วหูเลยนะ วนเต็มลำเลยคันนั้น ชอบเสียงเทเลอร์มากเลย
โอ้ ต้องพวกทุกคัน
เอาอันนี้ต้องไปพ่วงอีกนะ ฮะ จอดนาน จอดนานเกิน ไปพ่วงอีกแล้วครับ ไปพ่วงบ่
น้องชายนะครับ
โอ้พ่วงอีกแล้วครับ โอ้ยพ่วงอีกแล้วไม่ได้ออกงานโดน โอ้เขามีครูด้วยไว้อาบน้ำครับ ไว้อาบน้ำ อันนี้เขาเรียกรถพ่วงนะครับ รถพ่วง <laughs> นี่ก็เป็นหลังบ้านเสียตั้มครับ เอา ไฟมาพ่อบ่ ไฟมาพ่อ
พวกสปาร์ค พวกมันสปาร์คเบี้ยหมดเลย
สปาร์กนี่
เมื่อกี้พวกมันสปาร์ค
อ๋อมันไม่แน่น
ฝั่งนี้
จะออกงานแล้วครับ อ้าว ว่าติด อ่ะรอกันครับ จะติดไหมเนี่ย
ทรัพย์สกุลนา ทีมงานทรัพย์สกุลนาครับ
โอ้ โอ้ ลั่นทุกคันครับ ลั่นทุกคันเลย บ้านคือดังแท้ ลั่นสุขันเลยเนาะ ใส่เบิ้ลไหม โอ้ ยอด ลั่นทุกคันครับไปไหนนี่ ยอดเลย นี่ฮะ ได้ออกงานแล้ว พ่วงเรียบร้อย งานหลายวะครับ
บ่งานมันน้อยเดียว มันมีงานชั่วโมงก็เลยจะเอาหกล้อไปถ้อยดินให้เขานำ
อ๋อไปสองคันดิบ่
ไปสองคันกี่เดือนแล้วนี่ อ๋อ10 20 ปีแล้วครับ โอ้
เนี่ย
ฮะ
โอ้มือเองนี่เนี่ย
มันบ่ทันได้เฮ็ดงานเนาะครับล้างไหม
โอ้ กิบเลยนะปั๊มเพิ่มนะ
เอ้ล้างไหมท่านเฮ็ดงานเดี๋ยวเฮ็ดงานมันก็จะมีซึมมั่ง
โอ้สุดยอดเลยปั๊มไม่ป่ะ
ทำไหมครับได้2ได้3 ปีแล้วมั้ง
โอ้สุดยอดเลยครับ
3 ปีแล้ว
ปุงกี้กับไงปั๊ม
มันเริ่มซึม
อ่ะบุ้งกีใหญ่จังสิไหวบ่
สบายเลยเนาะ
สบายเลยบ่
ไอ้มันพวกกันนกเด็ก
แม่นบ่
ครับ ตัวนี้มันกูแห้งหมด
โอ้อันนี้บุ้งกีเก่า
มีคนหาบ่นี่
ครับนี่ครับท่านใดสนใจบุ้งกีนะครับ สภาพก็ยัง
แต่หูมันยังโอเคนะ
สวยอยู่เลยครับนี่
แต่มันเสียแต่ไอ้นี่นะ
อ๋อเสียแตะมองเนี่ย
อ๋อ
เสียแต่ไอ้ข้างๆมันใกล้ตรงเหงือกมัน
อ๋อนี่ฮะสายบุ้งกีนะ
ฟันยัง ฟันยังโอเคนะฟันยัง
ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกับเสี่ยนมนะครับนี่
ฟัน
โอ้ ยังใหม่อยู่เลยครับนี่
นี่ครับก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ